ใครทำแล็บทั้งวันแล้วเมื่อยหลังบ้าง วันนี้จะมารีวิวเก้าอี้ปฏิบัติการที่ช่วยปรับสรีระของคุณให้เหมาะสมกับการทำงาน ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ตัวนี้คือเก้าอี้ปฏิบัติการที่ใช้ในห้องแล็บโดยเฉพาะ จุดเด่นคือ สามารถปรับระดับความสูงต่ำได้ให้เหมาะสมกับการใช้งาน มี footing หรือที่พักเท้าเพื่อรองรับสรีระ เบาะเป็น PU ทำความสะอาดง่าย ทนสารเคมีได้ดี มีพนักพิงหลังหรือไม่มีขึ้นอยู่กับการใช้งาน มีล้อเลื่อนสะดวกในการเคลื่อนย้าย แต่บางรุ่นไม่มีล้อเพื่อความปลอดภัย
เก้าอี้แล็บดีดี ไม่ใช่ของฟุ่มเฟือย แต่คือการลงทุนเพื่อสุขภาพหลังของเรา
GRAMMY เก้าอี้ไทย คุณภาพสากล
ผลิตในไทย มาตรฐานโลกต้อง GRAMMY ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่
แล้วพบกันใหม่นะคะ
บ๊ายบาย